บักเก้บักเก้ จับดิจับดิ โอ้ตัวใหญ่อะ ตัวเป็ดลูก
นี่ครับว่าผักคอใหญ่ครับเด้อนี่เด้อครับ
โอ้ จับเดี๋ยวลงนี่เดี๋ยวหัวลงเลย หลุดมือซะ
พออัดไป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 จ้ะ
กระเด็นใส่ตาคักแน่ยังว่าโอ้ย เงือดไหล
ปลาดุก ปลาดุกเขาจะมั่งค่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้าคลิปนี้ก็ได้ คลิปนี้ สิพาพี่น้องมาเบิ่งบ่อจอกหลายๆนี่ละ บ่อนี่ทรงคืออยู่พี่น้องเอ้ย บ่อนี่เป็นตาเขาทายอยู่ ปลาตองไก่ ปลาตองไก่หลายครับพี่น้องบ่อนี่ คุณน่ะ สิมีแต่จอกตะแหน่ดอกหลายโพด เฮามาลุ้นบ่อนี่กันเนาะพี่น้องเนาะว่าสิได้มีปลาบ่ จั่งใดมาลุ้นกันอีกเทื่อนึง ให้น้ำเพิ่นบกจักหน่อยก่อน หกหกพี่น้องเอ้ย คุณน่ะ ทั้งเทิงก็ได้หกคัก
นอนทงคือเก่ามื้อนี้ น้ำบ่แห้ง ล็อกใหม่ บ่าวกึม มื้อนี้ แก้เมียนั่งฟังเพลงกินข้าว ครับ กักปลาไว้ อย่ามันโดดว่าซั่น มันเบิ่ง กักไว้ว่ามันเต้นข้ามมานะ สนอง ไปกึมเบิ่งดู เอาถุงยางลงมาทางพี่กึม ถุงยางไปนำ ทางพี่ โอ้เด้ ถุงใส่ ปลาค่อยใหญ่ จับนี่แล้วจับนี่แล้ว จับดิจับดิ โอ้ตัวใหญ่อะ ตัวเป็ดลูก
นี่ครับว่าผักคอใหญ่ครับเด้อนี่เด้อครับ
โอ้ จับเดี๋ยวลงนี่เดี๋ยวหัวลงเลย หลุดมือซะ กักไว้บ่กักบ่ได้มันเต้นข้ามไปหนองเขาสูบแล้วทีตัวนี้มันสิออก นี่ตัวกึม นั่นมองมันขาดเลยบ่มันหยิบไป มันออกปองขาดได้ที
นี่มันสิก็ได้
ตอก ทาง
เข้มบ่ล่ะ
คู่ นั่นมีงุ้มก็มีตัวหนึ่งเต้นอยู่ นั่นละมองน้ำมันละกึม เดี๋ยวค่อยหยิบเดี๋ยวค่อยหยิบ นี่ โอ้มันออกปองขาดเลยมันเต้นขามโอ้เดี๋ยวกึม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 เอาไหม จับกำคอมันเฮ้บ หลายตัวอยู่เลยเนาะ
นี่ครับปลาคอครับ
ไม่ยังไม่ก่อลีละ ห่วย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 งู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  <laughs> โอ้เดี๋ยว ใจ
ไปยังไม่เยอะละ
เอาอันฟางหยิบก็ได้ โอ้
ไม่
เออก็ย่ำขึ้นตื่นเช้าแห้งสีลายครับแต่เบิ่ง
เอาเอาไหมเปิด เด้อพี่น้องเอ้ยปลาตาขนาดโอ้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  ที่ปลาที่เขาอันด่างเขียวเมื่อคืนนี่จ้าบ่ทันได้ลงจับดอกบ่ทันได้แห้งแต่ว่าอันนี้เก็บได้ที่มันโดดออกจากสาเมื่อคืนนี่ เดี๋ยวจังไหนเขามาลุ้นกันคิดว่าสิหลายอยู่ปลาคอสานี่พี่น้องเอ้ย มีตัวใหญ่คักอยู่ดอกเอ้า
เปิดแห้งก่อน
โอ้ยใส่หน่วยตาคักแน่
นั่นละปลาน้อย
เออพี่น้องปลาก็ได้
ครับ
กระเด็นใส่ตาคักแน่ยังว่าโอ้ยงดไหล
ปลาดุก ปลาดุกใช้กันมั่งครับ ตัวนี้จับไปตัวนี้จับไป
ยัง ใหญ่ปานใดจะโดนลองจับโอ้ตัว โอ้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะใหญ่บ่ใหญ่พุ่นน่ะโอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ สุดยอดสุดยอด ว่าได้2 โลพุ่นบ่ตัวใหญ่
เอาสั่งเบิ่งดู
เดี๋ยวยังบ่สั่งดอกค่ะ เนาะพุ่นน่ะพี่น้องตัวบักใหญ่พุ่น
ใหญ่พวด
ของแท้ของแท้2 โลได้บ่
ไว้ได้แล้วเนาะ
2 โลได้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ใหญ่จนจับไปอยู่
เอาเปิดฝาให้ตาตาสิเทปลาลง ปลาค่อจับไปใส่ถังแล้วก็หลายอยู่ที่ว่ามันเบิ่นขึ้นนะจ๊ะเวลา
ปลามันติเมียใหญ่เปือนเบือนเปลี่ยนเวียนอยู่
เฮาโดด เวลาเฮาโดดสาปลาจั่งซี้ น้ำมันขอดเพิ่นก็เริ่ม มันก็เริ่มเบิ่นปลาค่อเนาะก็จับใส่ถังไว้ก็ได้หลายเติบอยู่
ปลาคอยังเบี่ยงกันหลังเป็นโขก ปลาคอปลาดุกปลาดุกนี่ มันขึ้นไม่โขก
นี่ปลาหยัง
นั่นน่ะขึ้นคู่
นี่ขึ้นมานี่ปลาดุกปะนี่
ขึ้น มันย้อนมันเกี่ยวอย่างเมานี่ ตัวนึงแล้วกว่าอย่างนั้น ตองลาย มันปลา
เว้าให้มันถูกเด้อปลาข้าวใหญ่ <laughs> ข้าวตอง
ข้าวตองข้าวตอง ข้าวตอง
เกือบ10 โลอยู่ปลาค่อ
มันก็ย้อนลงมาหน่อยน้ำถึงนะ เวลาเหือก
เอาง่ายตัวละเนาะ
มันมาหมุนหรอกปาดตอง
มีแนวใส่อยู่
เรื่องน้ำลงมันเหือนี่ก็มันลงมาแขนนี่เขาเฮ็ดอันนี้หมดเดียว
เด้อ
พอน้อย
เลี้ยงหน้ากระดานเหือสิได้อยู่เด้นี่เหือน้ำผักนี่
น้ำแห้งก่อน
เบิ่งด้วยน่ะเหือซ้ำนี่ก็ได้ละปลา
คือพอแป้งน้ำก่อน
เออเป่งน้ำจักหน่อยเฮือเฮือเฮือไปนี่ สิคืออยู่
ค่อย
เป้งแต่ละเบิ่งมาเบิ่งหัวกะโหลกกินยาออกก็ดีแล้วกันเราก็ไปจมเตี้ยเที่ยง หญ้าหกคักหกแนวจนพบเป็นเผือก ย้ำให้เราตกปานพี่น้องเลย หกโคตร
งามบ่ ปลา
ปลานี่อยากหกแน่ เอาผู้หนึ่งก็นั่งอยู่แก่นั่นโผล่หน้ามาเบิ่งได้เป็นหยัง นั่นผู้ใดนั่น โอ้ตาพรจ้า
มาแต่โดนแล้วมันนอนอยู่หันได้ตื่นนึงละ
เจ้ ปลานี่เพิ่นอยากหกแน่จักหน่อย
งานกวดเหนียงออกมาปากมา
ตอนนี้เพิ่นกำลัง
โอ้โห
ไปเครื่องตัดเสียเกียงอ่ะ
ตัวนี้2 โลตัวนี้เฮึบเฮึบ
โอ้
เฮึบเฮึบ มาสั่นบัดนี้
เห็นว่านปลาข้าวแล้วมันตัวใหญ่มันขึ้นเพิ่นเวินเวิน
อย่าเฝ้าติดนะสิบอกดอกเดียวอันนี้ก่อน อ่า
เที่ยวเนี่ยกินยาเนี่ยมันอันเนี่ยกินยาเป็น
ใส่ได้ผู้ป่าเลยพี่
ว่าแล้วมันไป
สงคืออยู่เนาะบ่อนี่เนาะ พี่น้องเอ้ยสิได้กินปลาบ่อนี่ล่ะพุ่นน่ะสงคืออยู่ ปลาตองกายบ่
ไก่ โอ้ปากกา
เอาเข้าในทางเข้าในตะกร้าวะ
ใส่ถัง ปลาแล้วเขาบัดโหนมันเห็นสาร
ยังกับคนมาบ่นั่นกันเด้
กินลาบปลาตองอ่ะเนาะแถวนี้โอ้มันเข้าหลายโตปานนั้นวะนะ
ปากกาไง
ใกล้
โอ้ น่ะ
ปาดนั่นนะ
ปักเก้ปักเก้
อ้าวนี่แต่น้องน้ำ ฝนตกต้องเสียงขึ้นมา
รวมมันกินยาแล้วหูมันอัดหูนะกัน แล้วมันไม่เกี่ยอัดหูนั่นมันบ่ปัญหาดอก มันอัดหูน้ำมันหามันบ่ ไหล ไหลแห้งมันได้ก็บ่หยุนหูน้ำหูนอนใช่ปลาซิวเขามันอันหูเขาว่าหู งาน
เอาโลด เดี๋ยวได้ปลามาอีกค่ะพี่น้องเอ้ย อะ เทหม่องใดกะละมังเฮานี่เทใส่กะละมังนี่อะ เทใส่กะละมังนี่อะ โอ้ คุณน่ะพี่น้อง รอบที่สองรอบที่สามแล้วนี่ เออคักคักคักปลาตองกายมาเด้อพี่น้องเอ้ย ปลาตองกาย โอ้ปลาดุกเขาหลายอยู่ตัวเนาะ ปลาดุกหลายอยู่พี่น้อง สิได้น้ำปลาดุกนี่เต้ปลาดุกปลาคอ สิ นี่บอกคนเฝ้าป่านะลูก เอ้ยคนเฝ้าป่า ได้ปลาเยอะหรือยังลูกได้ปลาเยอะหรือยัง โอ้ย นี่ปลาดุกพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจักสาบัดเบิ่นหรอ ไปสามเอาไว้นั่นกูเสียไปอีก17 มันก็เทโพด
แท้มันสิฮ้อนแดดเอามาใส่หมวกแม่นี่เอา มันฮ้อนแดดลูกใส่เกือบแล้วแม่เกือบผู้ใหญ่ๆน่ะ
ขวดเอาห่มในแสงเด้มันสิบูดเด้
ฮ้อนแดด
อืม เป็นปลาดุก
แม่
กำลังแบ่งโพดกันพี่น้อง
เจ้าเมียกันเบิดแล้ว
ขายเบิดกับหม่องพี่น้อง บ่ต้องออกไปขายข้างนอก แต่อยู่นี่ก็เบิดแล้ว
เจ้าเมียกันเบิดแล้ว
เกิบกูไปใส่เฮือแสง
อื้อหือ
เกิบกูได้ป่ะ
คลิปนี้ก็เท่านี้เด้อจ้า คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า
เกิบกูไปใส่แสง
ไปแล้ว คลิปนี้ก็เท่านี้
จักเกิบเจ้าอันนั้นล่ะ